ที่แรกนะคะ แล้วก็มาที่ Tower Bridge กันดีกว่าค่ะ ใจนะคะอยากกินคอปป้ามากๆ แต่ว่าคิวเต็มถึงปีใหม่เลยอะ งั้นเรามาร้านที่ Covent Garden กันดีกว่าค่ะ กินข้าวกันค่ะ อร่อย ห้องน้ำน่ารักมาก ตรงนี้เคยมาเมื่อ 7 ปีก่อนนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะเขาเรียกว่า Tower of London ค่ะ จะมีบางช่วงนะคะที่เขาจะมีเป็นดอกป๊อปปี้อะค่ะอยู่รอบๆ Tower of London นะคะ เป็นการไว้อาลัยค่ะ หลังจากหิวโซกันมานานนะคะ เราก็มาต่อกันที่ Korean Barbecue กันดีกว่าค่ะ ที่ Arang นะคะ เมนูเพียบๆเลย หลังจากนี้นะคะขอติดคอชั่นว่าหิวแน่นอนค่ะถ้าเห็นแล้ว หมูสามชั้นเอ่ยเนื้อเอ่ย คุณค่าที่เราคู่ควรจริงๆค่ะ ซีฟู้ดจำปง พิซซ่าทะเลเกาหลี อิ่มแล้วเราก็ไป museum กันดีกว่าค่ะ สิ่งดีๆรอเราอยู่ทั้งนั้น ฮัลโหล เราอยู่กันที่ไหนคะ Natural Museum คนนี้คือตื่นเต้นมากๆ Let's explore. เหมือนว่าเรานะคะกำลังจะได้ย้อนเวลากลับไปตั้งแต่สมัยที่ ยังไม่มีคนยังไม่มีอะไรเลย มีแต่สิ่งมีชีวิตอื่นๆ อันนี้ก็ตั้งแต่ช่วง Volcano Eruption เลยนะคะ ว่ากว่าจะมาเป็น โลกในปัจจุบันนี้มันต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ เพื่อนบอกว่านี้นะคะเป็นอุกกาบาต อันนี้นะคะเขาจะมีเป็นแบบ simulation ให้เราทดลองว่าตอนนั้นนะที่ญี่ปุ่นที่แผ่นดินไหวหนักๆเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะมีของหล่นหรือว่าพื้นสั่นค่อนข้างหนักเลย ไปต่อกันที่ Bracelet Surface นะคะ และส่วนนี้นะคะก็จะเป็นการฟอร์มโลกค่ะ มี water มี wind จุดเริ่มต้นของโลกเรานะคะก็เริ่มอยู่ตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งโลกของเรานะคะมีอยู่มา 4,560 ล้านปีแล้วค่ะ นานมากๆเลย คือจากที่เคยเรียน evolution psychology มานะคะ มนุษย์ก็มาจาก hominin hominin ก็อาจจะเป็นแบบเป็นลิงเป็นอะไรได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็พัฒนามาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น giant sloth ค่ะ แล้วก็มีพวก marine dinosaur ค่ะ เจ๋งมาก ตรงนี้นะคะเป็นกิมมิคของ Natural Museum เลยที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปค่ะ ตัวที่ hang อยู่นะคะเป็น skeleton ของ Blue Whale ที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็ EP หน้าเจอกันที่ Canary Wharf พร้อมตอบเรื่องเรียนค่ะ